สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจเสื้อผ้าใยกันชงชาวเขาปลีกและส่งนะครับผมแอดมินแซมนะครับดูแลเพจนี้อยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับปกติเนี่ยพี่น้องม้งนะครับก็จะไม่ชอบให้คนอื่นเรียกว่าชาวเขานะครับฉะนั้นเราให้เกียรติเขานิดนึงในเมื่อเราเอาศิลปะวัฒนธรรมงานปักต่างๆของเขามา ทำเป็นธุรกิจนะครับเวลาคุณไปเจอเขาตามตลาดนะครับหรือว่า ในกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่แล้วแต่นะครับก็เรียกว่าพี่น้องม้งนะครับอย่าไปเรียกชาวเขานะครับไม่งั้นนี้อาจจะโดนตีกระบาลนะครับ โอเควันนี้นะครับผมเอา เสื้อผ้าลายปักต่างๆไม่ว่าจะเป็นของม้งทิเบตม้งจีนม้งเวียดนามม้งลาวม้งไทยนะครับมาโพสต์ในรูปแบบของวิดีโอให้เราได้ดูกันนะครับถ้าใครสนใจผืนไหนสนใจสไตล์ไหนนะครับก็ติดต่อที่ LINE ID ผมมีอยู่ข้างหลังคลิปนะครับหรือติดต่ออีเมลก็ได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ในช่อง YouTube แล้วก็ผมจะมาตอบคำถามหรือว่าสามารถคอมเมนต์หรือว่าติดต่อในช่อง เพจของผมนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับเสื้อผ้าต่างๆที่ผมมาโพสต์เนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องเข้าใจว่า แต่ละผืนนะครับใช้เวลาการปักเย็บเนี่ยแต่ละผืนนะครับบางผืนเนี่ยข้ามปีเลยนะครับเพราะปกติเนี่ย พี่น้องม้งในชนบทนะครับเขาก็จะทำไร่ทำนาใช่ไหมฮะก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งปัก ทั้งวันนะครับฉะนั้นมีเวลาว่างหลังจากทำไร่ทำนาก็จะมาปักนะครับฉะนั้นแต่ละผืนเนี่ยอย่างที่ผมบอกอาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับกว่าจะได้มานะครับฉะนั้น เวลาคุณซื้อจากผมไปคุณก็บอกโอ๊ยทำไมแซมขายแพงจังผืนหนึ่ง อาจจะ 2,000 3,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับ 700-800 นะครับฉะนั้นคุณก็เข้าใจตามนี้นะครับถ้าเราคิดเป็น ย่อยๆว่า1ผืนนะครับสมมุติผมขาย 3,000 เนี่ย ยังไม่ถึง1บาทเลยนะครับถ้าเราตีเป็นวันนะครับวันหนึ่งนะครับไม่ถึง1บาทเลยเพราะวันหนึ่ง1ปีมี365วันใช่ไหมครับฉะนั้นคุณช่วยผมนะครับผมก็สามารถที่ต่อยอดไปช่วยเหลือพี่น้องม้งที่อยู่ตามชนบทไม่ว่าจะอยู่ในจีนเวียดนาม ลาวนะครับหรือว่าในไทยก็แล้วแต่นะครับเราก็สามารถช่วยเกื้อหนุน จุนเจือกันนะครับตอนนี้นะครับผ้าลายของพี่น้องม้งและก็ของพี่น้องชาวเย้าก็กำลังมาแรงนะครับตอนนี้ตลาดในสหรัฐอเมริกานะครับคุณ กำลังขึ้นเลยนะครับกำลังขึ้นแล้วก็ขายเป็นเทน้ำเทท่านะครับพูดง่ายๆนะครับปกติเนี่ยที่อเมริกานะครับคนม้งเขาก็จะ เล่นปีใหม่ช่วงประมาณเดือน ตุลาจนถึงเดือนมกรานะครับเขาเล่นหลายหลายหลายเดือนหน่อยนะครับเพราะว่าประเทศมันใหญ่นะครับฉะนั้นเขาก็จะใส่เสื้อผ้าเหล่านี้แหละนะครับคุณก็สามารถที่จะตัดเป็นเสื้อผ้านะครับแล้วก็ส่งไปขายที่โน่นนะครับฉะนั้น ผมคิดว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับผ้า ของพี่น้องม้งนะครับเป็นลายปักต่างๆนะครับสามารถต่อยอดเป็น ตัดเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าเสื้อกันหนาวรองเท้าอะไรก็แล้วแต่ปลอกหมอนนะครับคุณสามารถต่อยอดไปนะครับ แล้วก็เอาไปขายนะครับตอนนี้ในตลาดญี่ปุ่นเองเขาก็ สนใจนะครับก็มีกลุ่มที่สนใจและก็ในยุโรปเขาก็ฝรั่งเขาก็สนใจผ้า ปักต่างๆเหล่านี้นะครับคุณสามารถ ทำตลาดได้เลยนะครับฉะนั้น วันนี้เนี่ยนะฮะผมมาโพสต์ในคลิปของรูปแบบของวิดีโอเนี่ยนะฮะถ้าใคร สงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรนะครับถามได้นะครับผม สามารถที่จะตอบให้คุณได้ผมก็จะตอบนะครับโอเค ผ้าต่างๆเหล่านี้นะครับราคาก็ไม่แพงนะฮะผืนหนึ่งก็ประมาณ 700-800 นะครับถ้าเป็นผ้าชิ้นเล็กๆนะครับแต่ถ้าหากเป็นผ้าชิ้นใหญ่ๆก็อาจจะแพงนิดนึงถ้าเป็นกระโปรงนะครับก็อาจจะประมาณสัก 3,000 3,500 นะครับอยู่ที่ลายแล้วก็อยู่ที่ ความเก่านะครับ ฉะนั้นใครที่ติดตามเพจของผมแล้วก็จะทราบดีว่าผมขายเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะครับสามารถทำธุรกิจด้วยกันได้นะครับถ้าใคร ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรนะครับก็ โทรมาคุยกันได้นะครับโทรมาคุยกันได้นะครับเราก็แชร์ประสบการณ์ว่าการทำธุรกิจผ้าเนี่ยสามารถทำแล้วมีกำไรจริงไหมนะครับตัวโดยส่วนตัวนะครับผมว่า ผ้าต่างๆที่เป็นของคนม้งเนี่ยนะครับผมว่า สามารถที่จะ แข่งขันกันได้นะครับเพราะว่าตลาดยังไม่มากนะครับคนที่ทำเนี่ยยังไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ยังมีเฉพาะในกลุ่มของคนม้งและคนไทยที่มาทำด้วยกันนะครับฉะนั้น ตลาดยังกว้างนะครับตลาดเนี่ยกว้างแล้วก็ยังใหญ่มากๆเลยนะครับคุณสามารถที่จะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับผ้าใยกันชงนะครับพวกนี้หรือว่าผ้าปักต่างๆนะครับเนี่ยนะครับอย่าง ตอนนี้นะครับ ผ้าลายเทียนนะครับก็กำลังมาแรงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาก็จะคนม้งเนี่ยเขาจะใช้เขียนนะครับแต่ละผืนเนี่ยใช้เวลานานมากๆนะครับฉะนั้น ทุกวันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเพื่อให้เหมาะสมกับ กาลเวลานะครับก็มีการสร้างตัวปั๊มมาแต่ยังเป็นลายเดิมนะฮะเป็นลายเดิมๆอยู่นะครับก็สามารถที่จะปั๊มลงไปนะครับปั๊มลงไปเพื่อให้ไวแล้วก็ ทำให้สะดวกสบายนะครับอย่างผืนนี้สีชมพูนะครับแล้วก็สีม่วงๆนี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยใช้ฝีมือหมดนะครับคุณก็คิดดูแล้วกันนะว่านั่ง ปั๊มแล้วก็ทำเป็นลวดลายแบบนี้เนี่ยใช้เวลาแต่ละผืนเนี่ยนานแค่ไหนนะครับ วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งก็อย่างสมัยก่อนคุณแม่ผมทำเนี่ยวันหนึ่งได้ประมาณแค่ 5-10 ผืนแค่นั้นเองนะครับฉะนั้น ทุกอย่างนะครับทำด้วยมือนะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับเราไปตัดเป็นเสื้อผ้านะครับตัดเป็นกระเป๋านะครับผมเห็น พวกดารานะครับเอาไปตัดนะครับโอ้ยใส่แล้วก็ดูเท่นะครับเท่แล้วก็ สวยงามจริงๆนะครับเราดูนะครับดูจากทีวีหรือดูจาก YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับโอ้ยผมดูแล้วผมยังหลงไหลว่าโอ้ยทำไมฝีมือคนม้งเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้เป็นพวกลวดลายนี่สวยงามจริงๆนะครับเรายังหลงไหลอยู่เลยนะครับขณะผมเป็นผู้ชายนะผมยังชอบเลยนะครับว่า งานฝีมือของบรรพบุรุษนะครับเขาสามารถทำได้ ดีมากๆไม่รู้ว่าเขาไปเรียนมาจากไหนนะครับเพราะไม่มีแบบนะครับไม่มีแบบไม่มีห้องเรียนนะครับคือทุกอย่างกลั่นกรองมาจากมันสมองและทุกอย่างกลั่นกรองมาจากประสบการณ์แล้วก็ฝีมือล้วนๆนะครับฉะนั้น อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็ช่วยคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็ช่วยซื้อนะครับผมจะขอบคุณมากเลยนะครับคุณซื้อจากผมไปนะครับผมก็สามารถที่ไปต่อยอดไปช่วยเหลือ พี่น้องนะครับที่อยู่ในชนบทก็ไปซื้อจากเขามานะครับแล้วก็ทำธุรกิจคือ ทำร่วมกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อตาม LINE แล้วก็อีเมลนะครับ YouTube นะครับถ้าใครอยากจะทำธุรกิจตัวนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับโอเคนะครับสวัสดี